เจริญพรโยม เดี๋ยว คุณตานี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
67
อายุ67แล้วนะ
จ้ะ
อ๋อแล้วโยมอ่ะ
หนูว่า57
อ๋อ10 ปี
จ้ะ แก่กับหนู10 ปี
แล้วคุณตาท่านเป็นอะไรนะทำไมถึงนอนแบบนั้นนะ
เป็นสมองฝ่อจ้ะ
เป็นโรคสมองฝ่อ
จ้ะเมื่อก่อนนี้เป็นสมองฝ่อก็ไปหาโรงพยาบาลไปรักษา ก็ไม่หายหมอเขาบอกไม่หายไม่มียากินแค่บำรุง
แล้ว แล้วป่วยมากี่ปีแล้วนอนเนี่ย
นอนเนี่ยประมาณ5 ปี
อืม
เมื่อก่อนเนี้ยเขาเดินได้แต่ไม่รู้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ถ่ายเทยอะไรไม่ได้เลย เราต้องทำหมดหนูต้องทำทุกอย่าง
ตอนแรกอ่ะก็คือเดินได้เพียงแต่ว่าไม่รู้ทำ
ได้ ไม่รู้
ไม่รู้สึกตัวทำอะไรไม่เถอะ
ฉี่เชอกินเกินไม่บอกไม่หิวไม่บอกทั้งหมด
อ๋อ ประมาณ5 ปี
ประมาณ3-4 ปีแรก
3-4 ปีแรกแล้วมานอนติดเตียงนี่กี่ปี
จ้ะ เนี่ย 5 ปีได้แล้วก็หนู8 ปีนี้แล้ว
อ๋อไปทั้งหมด8
จ้ะ
ปีท่าน
จ้ะ
ที่ป่วยมาเนี่ยนะ
จ้ะ
แล้วโยมมีลูกไหม
มี
กี่คน
มีลูกคนหนึ่ง
มีลูกหนึ่งคน
จ้ะ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
อ๋อแล้วลูกไปไหนแล้วล่ะ
ไปอยู่ชุมพรกับแฟนเขา
อ๋อไปอยู่ใต้อะ
จ้ะ
อ๋อ
ไปอยู่นู่น
แล้วได้ส่งเสียโยมไหม
ก็มีบ้างอ่ะเขาก็ต้องส่งรถบ้างแล้วมันก็ไม่มากแล้วเพราะเขา <laughs> ครอบครัวนู้นเขามีอีกครอบครัวใหม่
อ๋ออันนี้หลาน
จ้ะ
อ๋ออยู่กับหลาน
จ้ะ
นั้นปัจจุบันเนี้ยที่บ้านเนี่ยโยมก็อยู่กับสองคนนี้แล้วก็หลาน
จ้ะ จ้ะหลาน3 คน
ใครเป็นคนทำมาหากินนะ
หนูจ้ะ
โยมเหรอ
จ้ะ ไปทุกวัน
ทำอะไร
ไปปูกระเบื้องรับจ้างเขาก่อสร้างอะไร
ทำก่อสร้าง
จ้ะก่อสร้างวันละ400 350แล้วแต่จะไปเจอ
อ๋อไปกับหัวหน้าช่างเขางี้เหรออ๋อเขาเราไปเป็นลูกจ้างเขางี้นะลูกน้องเขา
ใช่ เป็นลูกน้องเขา จ้ะ
ก็ไปทุกวัน
จ้ะ
แล้วใครเป็นคนดูแลท่านเหรอ
ก็ตอนโรงเรียนปิดเนี่ยแล้วหลาน
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดโรงเรียนเปิดพี่สาวเขาจะป้อนข้าวน้ำให้แล้วหนูก็มาช่วงกลางวัน
อืม
วิ่งรถขับมา
นี่หลาน
จ้ะ
สามคน
จ้ะ
อืม สามคน
พอตอน
แล้วเรียนทั้งสามคนไหม
เรียนจ้ะ
ก็คือ ในครอบครัวรายได้มาจากหนึ่งก็คืออาจจะลูกส่งบ้าง
จ้ะ
สองก็คืองานที่โยมไปทำงาน
จ้ะ
และ
แล้วก็รายได้ของคนพิการ
คนพิการแล้วก็คนแก่ด้วยได้ไหม
จ้ะ ใช่
คนแก่ด้วยแล้ว
ก็เอาไว้ซื้อพวกแพมเพิร์สอะไรต่ออะไรเนี่ย
อ๋อได้บัตรประชารัฐไหม
ได้จ้ะ
บัตรประชารัฐด้วยนะ
จ้ะ
อ๋อ แล้วคุณตาเนี่ยทานอาหารแบบไหน
อาหารเหลวจ้ะอาหารปั่น
อาหารปั่นนะ
จ้ะ
ทำเองหรือซื้อ
หนูไม่ได้ทำไม่รู้สูตรหนูไปซื้อเขา
ไม่รู้สูตร ซื้อครับวันเท่าไหร่
ที่หน้าโรงพยาบาลเสนา
อ๋อลงมาเสนาเนี่ยนะอ๋อ
จ้ะ ไปสั่งเขาวันละ100
วันละวัน100ได้ ทานได้กี่วัน
ได้วันเดียวจ้ะ
วันหนึ่งก็คือวันละ100ทุกวันเลย
จ้ะ จ้ะทุกวัน
กี่มื้อกี่มื้อเหรอ
กี่มื้อ
เขาให้กิน4 มื้อ
สี่มื้อ
เช้ากลางวันแล้วก็เย็นแล้วก็4 ทุ่ม
อืม
4 ทุ่มหรือ5ทุ่ม
อ๋อวันละสี่มื้อ ถ้าในการกรณีที่เปิดเทอมหลานไปเรียน
จ้ะ จ้ะ
โยมไปทำงานแล้วใครดูแล
จ้ะ หนูก็ยังไม่รู้ว่าจะให้พี่สาวเขาดูเนี่ย
อ๋อ
แล้ว ตอนเที่ยงอ่ะหนูก็จะวิ่งมาอย่างนี้เนี่ย
อ๋อแสดงว่าโยมก็ไปทำงานไกลไม่ได้
ไม่ได้หนูก็บอกเท่าแก่แล้วว่าไปไกลไม่ได้
เอาละนั้นวันนี้ ก็อาตมาก็มาช่วยเหลือโยมนะ
จ้ะ
มาจากวัดเจ้าเจ็ดใน
จ้ะ
ก็จะได้ นำสิ่งของมาช่วยเหลือโยม
จ้ะ
ในโครงการปันน้ำใจ
จ้ะ
นะก็ที่เจ้าหน้าที่เขามา สำรวจไปแล้วรอบหนึ่ง
จ้ะ
นะก็เห็นว่า สมควรที่จะได้รับการช่วยเหลือ นะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็จะมีสิ่งของมาให้
จ้ะ
เอาสิ่งของมา เอาข้าวสารไปนะโยมนะ
จ้ะ
ข้าวสารนะ
วางไว้วางไว้โยมไว้ไว้ไว้
วางนี่วางนี่ได้นะสองวางนะ
ไว้ไว้ข้าวสารไป
ข้าวสารนะ
จ้ะ
เป็นข้าวสารหอมมะลินะ
จ้ะ
เอาข้าวสารไป6 ถุง
จ้ะ
ข้าวสารไป6 ถุง
มือ
น้ำดื่มมา น้ำดื่มไป
อ่า
น้ำดื่มมา หยิบมาหยิบมาเรื่อยๆหยิบมาเรื่อยๆหยิบมา เอากระป๋อง 20 กระป๋อง
ของ ฟังไว้นี่เลย
ไข่ไก่มา ไข่ไก่มา2 แผง
ของถูกแล้ว
ไก่2 แผง
นี่เป็น
ต่อไป มาม่ามามาม่ามา
อันนี้สำเร็จรูปมาม่านะ
จ้ะ
วางหน้าวางหน้า
เอานะ
บะหมี่บะหมี่มา
เนี่ย
อันนมมาอนมมาอนมมา
นมนะ
จ้ะ
อนมมา
นม
นมไปให้เด็กทานได้ นี่กินได้ไหม
คนไข้ก็กินได้จ้ะ
เอากินได้ด้วยเอาให้หลานกินได้ไม่เป็นไรหรอก
จ้ะ
หลานกินด้วยได้
ของ เอา
คน
นะ
มาเยอะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
หลานกินด้วย
ยกสัตว์ตั้งข้างหน้านี้ก็ได้ไม่เป็นไรมันเยอะข้างหน้าได้
เห็นไหม
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นแล้วก็อะไร หมูหยองหมูหยอง
หมูหยองหมูหยองนะ
จ้ะ
หมูหยอง
ทุกข่าวฟ้า
อันนี้ปลาเค็มนะ
ปลา ปลาเค็ม
จ้ะจ้ะ
ปลาเค็มคนเฝ้ากินได้นะ
ปลาหวานจ้ะ
คนเฝ้า อันนี้เป็นเชียง2 โลนะเป็นอย่าง
จ้ะ
กุนเชียง
ดีนะ
จ้ะ
2 กิโลเป็นเชียง
กุนเชียง น้ำพริก
อันนี้น้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงอะไรนะ
ตาแดง น้ำพริก น้ำตาล3 กิโล
อันนี้เป็นน้ำตาลทรายนะ3 กิโล
น้ำมันพืช
น้ำมันพืช
3 ขวด
3 ขวด
4 ขวด 4 ขวด
4 ขวด
น้ำปลา น้ำ
น้ำปลา
ซอสอย่างละขวด
ตอนนี้น้ำมันแพงนะ
จ้ะ67 บาทแน่
ขนมขนมอันนี้ขนม
นี่ขนมต้องการ
จ้ะ
เอาให้เด็กให้เด็กได้ให้เด็ก
หาบางนึง
ขนมขนมส่งไปน้ำดื่มส่งมาส่งไป
อันนี้กระป๋อง น้ำกระป๋อง
ผงซักฟอกห่อใหญ่
ของซักฟอก เดี๋ยวไว้ข้างหน้านะ
น้ำยาล้างจาน
ยาล้างจาน
ยาล้างจานนะยาสีฟัน
ยาสีฟัน
สบู่
สบู่
แพมเพิร์สมาด้วยแพมเพิร์สมา
แพมเพิร์ส
แพมเพิร์สต้องใช้ใช่ไหม
อย่าลืม จ้ะแพมเพิร์สใช้ทุกวันจ้ะ
แพมเพิร์สมา ให้ทุกวันนะแพมเพิร์สมา
แพมเพิร์สนะ
จ้ะ
ดังส่งไปส่งไปได้ใช่ไหมส่งไปแพมเพิร์ส
วางให้เถอะนะ
แพมเพิร์สไป
ตรงนี้
สามห่อ
ได้
จ้ะ
ชุดทำแผลด้วยมาเอามา
อย่างนี้
ชุดทำแผลด้วย
จ้ะ
อุปกรณ์ในการทำแผลนะพวกสำลี
ต้อง ใช้ต้องมีแผลด้วยใช่ไหม
มีจ้ะอยู่ข้างหลังจ้ะ
น้ำเกลือพวกซอสนะ
ชุดทำแผลไปชุด
อุปกรณ์ทำแผล
จ้ะ
หนึ่ง
หนูก็ทำทุกวัน
มีอะไรกัน
หมดแล้วนะ
จ้ะ
อ๋อมันก็ลบ
นี่ เยอะไหมโยม
เยอะจ้ะขอบคุณมากค่ะ
เยอะนะ
จ้ะ
เอามาให้ทีเดียว
หนูก็อยู่ได้อีกหลายวัน
นะ
จ้ะ เดือนเดือนอะแพมเพิร์สอะหนู
<laughs> คงไม่หลายวันนะต้องเป็นเดือนนะ
จ้ะ ได้นานเป็นเดือนอะ
เดี๋ยวโยมเอาตังค์ไปใช้ด้วยนะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
เอาตังค์ให้ไปใช้ 3,000
จ้ะ
3,000 นะ
ไว้ซื้ออาหารให้คนป่วยกันละกันขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ไปใช้
อาจารย์ขอบคุณค่ะ
นั้นเดี๋ยวจะมาไปก่อนนะโยมนะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ก็ นั้นหนูว่าช่วยย่าด้วยนะต้องดูแลด้วยนะย่าเหนื่อย
สวัสดี
นะเรียกแม่
เรียกแม่จ้ะ
อยู่เป็นแม่
ก็ต้อง
ก็เรียกหนูแม่จ้ะ
เพราะว่า แม่หรือว่าย่าก็เหนื่อย นะต้องไปทำงานนะนั้นเราทำสองอย่างก็คือหนึ่งเราต้องตั้งใจเรียน หนึ่งอย่างนะ แล้วก็มาช่วยงานย่าด้วยนะเพราะจะได้ ไม่เหนื่อยกลับมานะ โอเคไปแล้วโยม
ขอบคุณค่ะ